จะถามว่าเครื่องกรองน้ำรีนาแวร์ที่บอกว่าไส้กรองอยู่ได้5 ปีเนี่ยมันกรองสะอาดจริงไหม
มันจะแบบสกปรกไหมมันจะหมักหมมไหมอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
เออมันจะสกปรกไหมอะไรเงี้ย
เราสามารถเปลี่ยนก่อน 5 ปีได้ ในกรณีที่เราใช้น้ำถึง 11,355 ลิตรเนี่ย ก็อาจจะไม่ถึง 5 ปี แต่ในกรณีที่คุณอาจจะไม่ค่อยอยู่บ้าน ไม่ค่อยใช้เครื่องกรองน้ำเลย เหมือนกับใช้ไม่คุ้มอะไรอย่างเงี้ย ก็คือใช้ได้สูงสุด 5 ปี
อ๋อเพราะว่าแบรนด์อื่นๆอ่ะคือเขากำหนดมาไม่ว่าจะใช้น้อยใช้มากปีหนึ่งก็ต้องเปลี่ยนถูกปะแต่ของรีนาแวร์คือเหมือนกับว่า
อืม ถูกต้อง ขึ้นอยู่กับการใช้งาน
การใช้น้ำอ่า
สมมุติคุณใช้น้ำน้อยมันจะไปสกปรกอะไรอ่ะ ถูกไหม
อ่า
4-5 ปีมันก็ยังไม่สกปรกหรอก แต่ถ้าคุณไม่สบายใจ คุณเปลี่ยนก่อนก็ได้ คุณจะเปลี่ยนทุกปีเหมือนกับแบรนด์อื่นๆก็ได้
แต่ก็ถูกกว่าซื้อน้ำใช่ไหมไส้กรอง
ใช่ 11,355 ลิตรเนี่ย ถ้าของรีนาแวร์เนี่ยตกลิตรละแค่ 24 สตางค์อ่ะ หรือสลึงเดียวอ่ะ
แสดงว่าก็ต้องเหมาะกับคนที่อยู่คอนโดมาสมมติว่าอยู่กันคนสองคนอย่างเงี้ยเหมาะเลยใช่ปะ
อืม โอ้เหมาะ
ไม่ต้องแบบยกน้ำขึ้นคอนโด
เหมาะมากเลยเพราะหนึ่งเลยคือการติดตั้ง เพราะว่าแค่เราหมุนเข้ากับก๊อกประปา ก็คือหมุนเข้ากับปลายก๊อกเนี่ยก็ใช้ได้เลย
อืม
ไฟฟ้าไม่ต้องใช้ ไม่ต้องเจาะผนัง ไม่ต้องแขวน
อืม
สามารถตั้งใกล้ๆซิงค์เนี่ย แล้วก็ใช้งานได้เลย แล้วก็อย่างที่บอกคือถ้ากังวลว่า 5 ปีมันจะ หมักหมมมันจะสกปรกไหม คุณก็เปลี่ยนก่อนได้นะครับ ไม่จำเป็นจะต้องแบบ
อืม
5 ปีเท่านั้นนะ จริงๆก็ 2 ปี 3 ปีก็คุ้มแล้ว ไส้กรองก็ไม่กี่บาทเอง
แต่ถ้าอยู่กันเยอะก็ยิ่งคุ้มหมายถึงว่าอยู่กันเป็นครอบครัวก็
โอ้
ยิ่งคุ้มเลย
อ่ะยิ่งคุ้มแน่นอนนะสมมุติ 1 คนเนี่ยกินน้ำวันละ 2 ลิตร หรือเท่ากับ 8 แก้วใช่ไหมสมมุติครอบครัวหนึ่งมีสัก 4 คน4คูณ2ก็เป็น 8 ลิตร 1 วันเนี่ย 1 ครอบครัวเนี่ยจะกินน้ำประมาณ 8 ลิตร ปีหนึ่งก็ประมาณ 3,000 ลิตร ต่อปีนะ อันนี้เฉพาะดื่มอย่างเดียวยังไม่รวมทำกับข้าวเนี่ย
อืม
3,000 ลิตรเนี่ย ก็ สมมุติตกลิตรละ 10 บาท ลิตรหนึ่งก็ประมาณเนี้ย ที่ขายตามร้านสะดวกซื้อ
อืม
เราก็ประหยัดไปแล้ว 30,000 บาทต่อปีที่เราไม่ต้องเสีย ถ้าสมมุติว่าคุณเปลี่ยนจากการซื้อน้ำเนี่ยมาใช้เครื่องกรองน้ำรีนาแวร์
แต่ยังไงเครื่องกรองน้ำก็ยังคุ้มกว่าซื้อน้ำถูกไหมคะ
โอ้คุ้มกว่าเยอะ ตกลิตรละ 24 สตางค์กับลิตรละ 10 บาท คุณว่าอันไหน
อืม
มันถูกกว่ากันอ่ะ
อืมแต่ดีนะตรงที่ว่าไม่ต้องทิ้งขยะเยอะด้วยอ่ะพวกขวดพลาสติกอะไรเงี้ย
ใช่ ถูกต้องคือสิ่งที่สำคัญที่สุด แล้วก็เป็นจุดมุ่งหมายของ รีนาแวร์ เลยก็คือเราต้องการลดขยะพลาสติกนะแบบใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้ง เพราะว่า พลาสติกที่เราทิ้งไปเนี่ยประมาณ 20% น่ะที่รีไซเคิลอีก 80 ก็คือ อยู่ตามมหาสมุทรนะตามแม่น้ำหรือเขาอาจจะฝังอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งพวกเนี้ยอันตรายมากแล้วก็ มีผลใน ระยะยาวนะครับแล้วก็มีผลกับรุ่นลูกรุ่นหลานเราเพราะว่าพลาสติกพวกนี้เนี่ยมัน
อืม
หนึ่งเลยเนี่ยใช้เวลาย่อยสลายนานมากเนี่ยประมาณ 400-500 ปีนะแล้วเวลาย่อยสลายเนี่ยมันจะแปลสภาพตัวเองเป็นไมโครพลาสติก นะซึ่งไมโครพลาสติกเนี่ย อันตรายนะครับและตอนนี้ต้องบอกว่าอยู่
อืม
ในท้องของปลาทะเลทุกตัวเลยนะครับทุกวันนี้ที่เรากินอาหารทะเลเนี่ยเหมือนกับเรากิน
อืม
ไมโครพลาสติกเข้าไปและไมโครพลาสติกเนี่ยมีสารที่ทำให้เรา เป็นโรคร้ายต่างๆเยอะมากและการบริโภคน้ำดื่มบรรจุขวดเนี่ยเขาบอกเลยว่า มีการตรวจสอบนะพบไมโครพลาสติกทุกขวดอย่างน้อย 100,000 ชิ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เหมือนกับเรากิน พลาสติกเข้าไปอ่ะ
อืมก็คือได้ความประหยัดแล้วก็ช่วยลดขยะพลาสติกด้วยถ้าใช้เครื่องกรองน้ำอะเนาะ
แล้วก็ดีต่อสุขภาพเราด้วย
เออดีต่อสุขภาพ